สวัสดีค่ะ ชื่อน้องจิ๊บสุภัสราค่ะ วันนี้จะมาแนะนำระบบ CPW Classroom ค่ะ ที่จะทำให้ใครหลาย ๆ คนอยู่บ้านแล้วไม่น่าเบื่อ และก็ได้ความรู้อีกด้วยค่ะ
เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 โรงเรียนชลประทานวิทยาได้จัดทำระบบ CPW Classroom เพื่อให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนจากที่บ้านในช่วงปิดภาคเรียนค่ะ
เราไปดูวิธีการใช้งานกันค่ะ 1. เข้าไปที่เว็บไซต์โรงเรียน www.cpw.ac.th กดเข้าไปที่แบนเนอร์ระบบ CPW Classroom 2. เข้าสู่ระบบโดยใช้เลขประจำตัวนักเรียน ส่วนรหัสผ่านคือหมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักของเรา กดเข้าไปที่แบนเนอร์ระบบ CPW Classroom เข้าสู่ระบบแล้วเราจะเห็นบทเรียนประจำวันที่คุณครูได้อัพขึ้นให้เรา ถ้าบทเรียนไหนมีแบบทดสอบก่อนเรียน เราก็ทำให้เรียบร้อย เมื่อทำเสร็จแล้วก็กดเข้าสู่บทเรียน ในบทเรียนจะมีวิดีโอที่คุณครูเข้าสอนเรากดดูได้เลย
Hi, this is Teacher Joanna, and welcome to our first lesson for P5, which is on plural nouns.
ในบทเรียนจะมีเอกสารประกอบการเรียน เช่น เนื้อหาเพิ่มเติม ใบงาน ให้เราดาวน์โหลดไปอ่านไปทำด้วย เมื่อเรียนเสร็จแล้ว บทเรียนไหนมีแบบทดสอบหลังเรียน เราก็ทำด้วยเช่นกัน แล้วถ้าเราเรียนแล้วไม่เข้าใจตรงไหน เราสามารถพิมพ์ข้อสงสัยในช่องถามตอบได้เลย เพียงแค่นี้ก็ทำให้การอยู่บ้านของเราไม่น่าเบื่อและยังได้ความรู้อีกด้วยค่ะ